สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านขนมหวานพระเครื่องนะคะ วันนี้เรามาดูชุด หลวงปู่สีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะ เป็นเซตพระผงของหลวงปู่สีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะ จังหวัดนครสวรรค์นะคะ อายุหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปีนะคะ เป็นพระอรหันต์เจ็ดแผ่นดินนะคะ นี่นะคะ ท่านไม่ได้สร้างพระเยอะเลยนะคะ สร้างน้อยมาก ออกวัดท่านนะคะ ไม่มีวัดอื่น ใครยังไม่มี เก็บนะคะ ต้องรีบเก็บเลยนะคะ มาดูที่ ชุดแรกเลยค่ะ ชุดที่ ดังมากเลยนะคะ เป็นประสบการณ์เยอะที่สุดนะคะ เป็นชุดนี้เลยค่ะ พระปิตานามิหลวงปู่สีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะ จัดสร้างปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะคะ กล่องละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เรามาส่องกันนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ไม่มีแตกไม่มีรานเลยนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ไม่แพงเลยค่ะ กับราคาพระแท้นะคะ นี่นะคะ ด้านหลังเป็นยันนะมินะคะ กล่องละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ได้กล่องไปด้วยนะคะ กล่องละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ได้กล่องไปด้วยค่ะ ชุดนี้มีหนึ่งชุดเท่านั้นนะคะ ชุดนี้มีหนึ่งชุดนะคะ สองพันสามร้อย เท่านั้นนะคะ สองพันสามร้อย เลี่ยมกรอบนะคะ เหมาะสำหรับ คนที่เอาไปห้อยแบบชุดใหญ่นะคะ ชุดนี้จะมีสามองค์นะคะ เลี่ยมกรอบใหญ่ สองพันสามร้อย บาทนะคะ สองพันสามร้อย บาท นี่นะคะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูข้าวต้มมัดกันนะคะ จัดสร้างปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะคะ องค์ละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ องค์ละ เก้าร้อยห้าสิบ บาท ต่อไปนะคะ จะเป็น เนื้อดำนะคะ เนื้อดำหายากนะคะ มีแค่สององค์ในร้านนะคะ มีแค่สององค์ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ สามพันห้าร้อย บาท นี่นะคะ เป็นปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะคะ เป็นพระผงปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะคะ ต่อไปเป็นชุดพระรอดนะคะ พระรอดมีน้อยมากค่ะ เหลือแค่เท่านี้จริงๆนะคะ บางองค์จะไม่สวยนะคะ แบบนี้จะไม่ได้เปิด เดี๋ยวลูกค้าจะได้พระไม่สวยไปนะคะ ส่วนองค์ที่สวยไหมคะ องค์ละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ องค์ละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ใครมาก่อนได้ก่อนนะคะ มีแค่เท่านี้จริงๆ ต่อไปนะคะ จะเป็นชุดพระรอดเนื้อดำนะคะ ชุดกรรมการเลย องค์ละ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ เนื้อดำนะคะ นี่นะคะ เป็นเนื้อดำเนื้อผงใบลานนะคะ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ เลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลยนะคะ เลี่ยมกรอบมีบอกชื่อเป็นหลวงปู่สีด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นอายุยืนนะคะ อายุยืน นี่ค่ะ มีค่าปวกเก่าเดิมๆนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ อายุยืนผงนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดแม่ค้าเอาองค์นี้ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ สองพันห้าร้อย บาท องค์นี้เอา สองพัน บาทนะคะ องค์นี้ สองพัน บาท นี่นะคะ ต่อไปนะคะ อาจจะไวหน่อย ชุดนี้มีกล่องด้วยนะคะ แม่ค้าเอา สามพัน บาทนะคะ สามพัน บาท มีกล่อง กล่องเฉพาะกล่องนี้ก็ขายได้ประมาณ ห้าร้อย นะคะ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน นะคะ กล่องคือไม่ได้มีทุกองค์นะคะ ที่ได้มา นี่นะคะ จะเอาไว้ทำแจกกรรมการเท่านั้นนะคะ เฉพาะกล่องก็คือ ห้าร้อย บาทแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นชุดนี้นะคะ ชุดนี้มีบัตรด้วยนะคะ ชุดนี้มีบัตรรับประกันด้วยเอา ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ชุดนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันเลย บางองค์เดี๋ยวจะรีบวิดีโอจะได้จบไวๆนะคะ ก็คือจะไปไวมาก ถ้าใครสนใจก็ขอภาพเพิ่มเติมได้ที่ไลน์นะคะ แล้วก็จะมีชุดนี้นะคะ เนื้อเงินก็เนื้อเงินกรอบหนามาก นี่นะคะ ห้าพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะคะ กรอบเก่ามากค่ะ เป็นกรอบแบบวินเทจคลาสสิกมาก กรอบเก่ากรอบเงินเนื้อเงินหนาๆเลยนะคะ แล้วก็องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะ พิเศษตรงไหนรู้ไหม ตรงที่ท่านเป็นเนื้อผงน้ำมันนะคะ แล้วก็สวยสมบูรณ์มากค่ะ องค์นี้ ขอภาพเพิ่มเติมได้ที่ไลน์นะคะ แล้วก็มีติดเกศาแก้วด้วยนะคะ องค์นี้คือสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ องค์อื่นก็สวยเหมือนกันนะคะ แต่องค์นี้จะพิเศษหน่อยตรงที่ว่ามีเกศาของหลวงปู่นะคะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระลั่นกลางนะคะ ไม่ได้ซ่อมนะคะ พระลั่นไม่ได้หักนะคะ จะมีทั้งเกศามีจีวรนะคะ นี่เลย นี่นะคะ ถ้าขอภาพเพิ่มเติมจะง่ายกว่าบางทีส่องอาจจะไม่สวยนะคะ แล้วก็มีปิดตานะอะอะนะคะ มีอยู่องค์เดียวนะคะ จัดสร้างแค่ สามพัน องค์นะคะ ในรุ่นนี้นะคะ เป็นปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะคะ ปิดตานะอะองค์สี่องค์ละ สี่พัน บาทนะคะ มีแค่องค์เดียวเท่านั้นนะคะ ในร้านตอนนี้มีแค่องค์เดียว แล้วก็รุ่นเกษามหาลาภนะคะ แม่ค้าเอาวางไว้ตรงนี้ องค์ละ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ เกษามหาลาภ สามพันห้าร้อย บาท ที่ชื่อว่าเกศามหาลาภนะคะ เพราะว่าทุกองค์จะต้องมีเกศาติดนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เจอเกศาด้านหน้านี่ก็คือจะต้องอยู่ใน ข้างในขององค์พระนะคะ รุ่นนี้เป็นประสบการณ์เรือล่มนะคะ รุ่นนี้ดังมาก แล้วก็จะมี รุ่นกรรมการนะคะ สามพันห้าร้อย บาทเหมือนกัน นี่นะคะ แม่ค้ารับประกันแท้ให้ทุกองค์นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ พระออกจากร้านไปมีบริการหลังการขายนะคะ ไม่หนีไม่หายไปไหนนะคะ นี่ค่ะ องค์ละ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ รุ่นประสบการณ์เรือล่มนะคะ ปี สองห้าหนึ่งเก้า นะคะ รุ่นนี้จะเป็นปี สองห้าหนึ่งเก้า นะคะ องค์นี้จะมีกล่องให้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตนะคะ ชื่อน่ากินมาก นี่นะคะ องค์นี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ สวยงามมาก นะคะ เลี่ยมกรอบทองพร้อมใช้นะคะ พระแท้ทองแท้นะคะ เจ็ดพันห้าร้อย บาท แล้วก็จะชุดนี้ก็จะเป็น คะแนนนะคะ นี่นะคะ องค์ละ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ องค์ละ สองพันห้าร้อย บาท เป็นพิมพ์คะแนนหลังหลวงปู่ศรีนะคะ เดี๋ยวถ้าใครสนใจขอภาพเพิ่มเติมได้ที่ไลน์นะคะ อาจจะไม่ได้ดูทุกรุ่นด้วยแหละวันนี้ ต่อไปนะคะ สมเด็จหลังรูปเหมือน พระสมเด็จหลังรูปเหมือนนะคะ ด้านหลังจะเป็นปี สองห้าหนึ่งเก้า นะคะ ถ้าด้านหลังไม่มีปีก็จะเป็น สองห้าหนึ่งแปด นะคะ เดี๋ยวดูองค์สวยกันนะคะ องค์นี้นะคะ มีเกศาติดที่แขนนะคะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ มีหลายราคานะคะ เข้ามาทักคุยกันได้ ปี สองห้าหนึ่งเก้า นะคะ เจ็ดพันห้าร้อย บาท กรอบเงิน แปดพันห้าร้อย บาทนะคะ กรอบเงินหนามาก นี่นะคะ เป็นแบบตลับนะคะ เป็นแบบตลับ วินเทจมากค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นชุดในย่ามนะคะ ในย่ามเป็นปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะคะ สองห้าหนึ่งสอง นะคะ เป็นพระที่พบเจอในย่ามของหลวงปู่ศรี ชุดเนี้ยจะมีพระปิดตาในย่ามด้วย แต่ว่าทางร้านหมดไปแล้วนะคะ จะเหลือแต่สมเด็จในย่ามนะคะ ปี สองห้าหนึ่งสอง นะคะ องค์ละ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ องค์ละ สามพันห้าร้อย บาท ที่ร้านมีอยู่ ห้า องค์นะคะ มีอยู่ ห้า องค์เท่านั้น บางองค์มีเกศาติดด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจต้องรีบทักมาก่อนเลยนะคะ รับประกันแท้ให้ทั้งหมดเลยที่อยู่ในร้านนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวนะคะ ต่อไปสมเด็จอะไรต่อดีสมเด็จพิมพ์ปกโพเดี๋ยวนะคะ เอาไว้ตรงไหนอ่านี่มีองค์เดียวนะคะ องค์นี้ห้า ห้าพันบาทนะคะ องค์นี้ห้าพันบาท ปีสองห้าหนึ่งสี่นะคะ ตลับเงินหนาๆเหมือนกันค่ะ ตลับเก่าเลยนะคะ ไม่ใช่ของทำใหม่นะคะ นี่นะคะ ปีสองห้าหนึ่งสี่นะคะ สมพระสมเด็จปกโพนะคะ หลวงปู่ศรีปีสองห้าหนึ่งสี่นี่นะคะ ห้าพันบาทนะคะ ห้าพันบาท กรอบหนาๆเลยค่ะ เป็นตลับนะคะ ต่อไป ชุดไหนที่ยังไม่ได้ไปนะคะ เดี๋ยวดูก่อน นั่งยืนอยู่ตรงนี้อาจจะงงนะคะอาเหรียญลูกเสือ ขอเป็นเหรียญบ้างละกัน เหรียญลูกเสือมีที่ห้อยตรงนี้ด้วยนะคะ จะหายากหน่อยปกติจะเจอแต่มีมีแค่ห่วงแต่จะไม่มีตุ้งติ้งตรงนี้นะคะ องค์ละ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ เหรียญลูกลูกเสือปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีตุ้งติ้งตรงนี้แม่คะเอา สามพันห้าร้อย บาทมีอีกองค์นึงแต่ว่ายังไม่ได้หยิบมา นี่นะคะ รับประกันแท้ให้นะคะ แล้วก็เอาเป็นชุดสุดท้ายเลยแล้วกัน พระปิดตานะมิ นี่นะคะ เลี่ยมกรอบทองพร้อมใช้เอาไปห้อยได้เลย น่ารักประสบการณ์ดีมากค่ะ จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ รุ่นนี้ ประสบการณ์เยอะมาก แคล้วคลาดลูกค้า มีลูกค้าผู้หญิงท่านหนึ่งเช่าไปให้ลูกสาวห้อยนะคะ เขาส่งคลิปกลับมา ไปขอกล้องข้างทางนะคะ พอดีลูกสาวโดนรถกระบะเหยียบนะคะ ไม่เป็นอะไรนะคะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีเลือดออก ไม่มีแขนหักขาหักนะคะ รอดแบบปาฏิหาริย์เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ พระปิดตานามินะคะ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะ เลี่ยมกรอบทองพร้อมใช้ แต่องค์นี้จะเป็นพระกีบบัวนะคะ องค์ละ สี่พัน บาทนะคะ องค์ละ สี่พัน บาทนะคะ ส่วนองค์นี้นะคะ สี่พันห้าร้อย บาท เหมาะสำหรับห้อยหลายองค์นะคะ จะมีห่วงด้านล่างด้วย นี่นะคะ ประสบการณ์ดีมากเลยค่ะ รุ่นนี้ ของหลวงปู่ดีทุกรุ่นนะคะ ดีทุกรุ่น มีรุ่นรอง เอ็ม สิบหก ก็มีนะคะ ที่ร้านก็มีนะคะ รับประกันแท้ให้ทุกองค์เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ แล้วก็มีอ่ามีเหรียญพรหมวิหารแวบหนึ่งนะคะ รุ่นนี้นะคะ เป็นเหรียญพรหมวิหารนะคะ ปลุกเสกนานที่สุดเลยค่ะ ในบรรดาทุกเหรียญของหลวงปู่นะคะ นี่นะคะ แม่ค้าเปิดอยู่ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ เหรียญพรหมวิหารนะคะ สามพันห้าร้อย บาท ต่อไปนะคะ เอาแค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวแม่ค้างง พอดีมีเหรียญด้วย เดี๋ยวเป็นวันหลังแล้วกันนะคะ มีเหรียญด้วย เดี๋ยวเป็นวันหลังแล้วกัน ร้านขนมหวานพระเครื่องนะคะ รับประกันพระแท้ ให้ทุกองค์ที่ออกจากร้านไปมีบริการหลังการขายดูแลอย่างดีไม่ทิ้งนะคะ มี มีหน้าร้านนะคะ หน้าร้านอยู่ลพบุรีนะคะ มีบริการจัดหาพระเครื่องให้ด้วยนะคะ แล้วก็ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วย รับประกันพระแท้ให้ทุกองค์ตลอดชีพ จนกว่าจะหมดลมหายใจนะคะ ดูแลกันตลอดนะคะ ไม่ทิ้งกันนะคะ หน้าร้านอยู่ที่ลพบุรีนะคะ ร้าน ร้านก็จะมีของเยอะแน่นหน่อย ถ้าเกิดว่าสนใจมาดูก็มาได้นะคะ ถ้าไม่สนใจก็คือ ให้แม่ค้าส่งรูปได้นะคะ ถ้าสนใจก็นี่เลยค่ะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะคะ สี่สี่หนึ่ง เก้าแปดเจ็ดแปด นะคะ ไอ ดี ไลน์ เมมก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นเบอร์โทร แอดเป็นเบอร์โทร ศูนย์หกสี่ สี่สี่หนึ่ง เก้าแปดเจ็ดแปด นะคะ ขอบคุณค่ะ